ไทยอ่ะธนาคารกรุงไทยไงเปิดโรงงานโรงมันเป็นมันเป็นหุ้นส่วนก็คือโรงงานไม้ใช่ไหมตอนแรกมันมีโรงงานแช่แข็งใช่ไหม อ๋อพอพอพอสร้างโรงงานแช่แข็งแล้วก็ไปโรงงานไม้เราก็ไปจังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมไปไปเรียนไปสร้างอ่ะแล้วมันออกรถยนต์ให้ใช่ไหมมันออกรถยนต์ให้แล้วเราแล้วเราคนเดียวจะไปสู้ไหวเหรอรถตั้งหลายคันแล้วพอแบบได้บ้านทรงสเปนใช่ป่ะเราก็
อืม
ไปแอบจอดแล้วมันก็ ก็ไอ้นั่นน่ะก็คือช่วงเพชรอ่ะมันมี พอตั้งท้องไง
อืม
พอตั้งท้อง พอตั้งท้องเราก็ ก็บอกให้บอกให้เลิกกันไงบอกให้เลิกกันเลิกกันของเป็นของเราคนเดียว
อืม
เลิกกับมันไง อย่างเงี้ยก็เลยก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเป็นมีพลอยไพลิน
อืม
พลอยไพลินจะเป็นไหม
เป็นใครล่ะ
ก็คือว่ามันมีมรกต
อืม
มีมรกตบุษราคัม
อืม
มีนินจินดา
อ่า
เอเมทิส
อืม
โกเมน
อืม
โรสควอต และพลอยไพลินจะเป็นด้วยไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
พลอยพลอยไพลินน่ะ
ต้องไปถามสรยุทธ์อ่ะ
ที่มันแย่งไปตอนเด็กๆที่สรยุทธมาตอนเด็กๆมาสรยุทธเจ้าชายก็มา
มันซื้อมาเหรอ ไม่ใช่อะไรเหรอ
เจ้าชายฟิลิปฟิลิปเป้คาร์ลอสและไอ้คอมอ่ะไอ้คอมมันมีบ้านแคทริแคทริยาไง
เหรอ อืม
เคยเคยเคยเล่นบ้านแคทริยา
ไม่เคยเหรอ
ที่ก่อนที่มันจะสร้างทางด่วนไง
อืม
ก่อนที่มันจะสร้างทางด่วนแล้วเปิดอู่รถอ่ะ
อืม กุ้มใจเหรอ
ก็เลยก็เลยสงสัยว่าแคทริยาเนี่ยเป็นอะไรกับ เป็นอะไรกับไอคอม
อ๋อ
ไอคอมไอคอมอ่ะเป็นอะไรกับจอร์จ
อืม
ไอคอมอ่ะเป็นอะไรกับจอร์จ
อืม
จอร์จสมิธอ่ะ
จอร์จสมิธเหรอ
จอร์จสมิธแล้วก็จอร์จบอสใช่ป่ะแล้วก็
อ๋อ
คุณนั่นน่ะที่เป็นดาราจอนนี่อ่ะ
เซนเฟเน่เหรอ
เออจอนนี่
ทำไม เป็นเพื่อนกันเหรอ
มันเป็นญาติกันฟิลิปเป้แล้วเขาปลดเป็นสามัญชนไง
อืม
ใช่ไหมปลดเขาปลดเป็นสามัญชนใช่ป่ะให้ให้นี่มันมีลูกไง
ไม่แต่งตัวเซ็กซี่จังเลยวิมล แต่งตัวสวยเนาะ
ถามมันว่ามันมีเมียใหม่ป่ะ
ใครล่ะ
ไอคอมอ่ะ
มันก็มีเมียใหม่แล้ว
ใครเหรอ
ไม่รู้อยู่แถวโต๊ะสนุกนู่นน่ะ
ที่ไหน
โต๊ะสนุกตรงในตลาดหลังตลาดนู้น
ตลาดไหน
ฝั่งคลองนู้น
ฝั่งคลองเหรอ
เออหลังคลองนู้นแหละ
แถวบ้านเราเหรอใครเหรอ
อืมที่ขับ ขับขับสองแถวอ่ะ
ขับสองแถวเหรอ คือใครเหรอ มีด้วยเหรอสองแถวมีแต่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เออนายขับบินมาไซค์อ่ะ
อ๋อที่มันอยู่เข้าไปในอมรพันธ์ลอโบเต้ป่ะ
ใช่แหละตรงนั้นแหละ
ไม่เห็นสวยเลย
เหรอ สู้เธอได้ไหม
พูดไม่ได้
เหรอ
มันเด็กกว่า เคยตบมันที่มันที่มันให้ตบอ่ะแล้วมันโกงพี่นะ มันมีแบบว่าออกอย่างลงภาพยนตร์ใช่ป่ะเขาเขาให้โต๊ะสนุกมาใช่ป่ะ พระราชทานมาแล้ว ของมันหายแล้วกับอพาร์ตเมนต์มันก็มาโกง
อืม
ใช่ป่ะมานนท์อ่ะ
ไอ้มาโนนเหรอ
มานนท์มานนท์กับรีเจนต์อ่ะ
กินข้าวมายังมิมอน
กินแล้ว
มิมอน
แล้วมันมีลูกไหม
ฉันติดต่อให้เธอใครเธอเป็นคนหนึ่ง
มีลูกกับชายคลองปะ
ไม่แน่ใจ เป็นเพื่อนของไอ้จอร์ด
ฮะ
ฉันติดต่อให้ไหม
ใคร
คนหนึ่งเป็นเพื่อนไอ้จอร์ด เดี๋ยวติดต่อให้
แล้วถามแล้วไอ้มงไอ้มงมีเมียใหม่ไหมไอ้มง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถามไอ้ไอ้มงไอ้มงไก่โอคนเดียวกันปะ
คนเดียวกัน
แล้วมันอยู่ไหนรู้ปะ
ก็อยู่แถวนั้นแหละ
แถวไหน
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน
แถวชายคลอง
อืม
เนี่ยมันโกงอะเด็ก
โกงใครกัน
เนี่ยมันเลขหนึ่ง บ้านชายคลองใช่ไหมหนึ่งศูนย์หนึ่งทับยี่ห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งทับยี่ห้าแล้วฝั่งตรงข้ามหนึ่งทับสี่ เนี่ยมันโกงเห็นไหม ที่ใช้แอร์แอร์เนี่ย แอร์ด้วยอ่ะ บ้านพร้อมแอร์
น่าจะโกงนะ
เออใช่ป่ะ
อืม
จับแม่มันด้วยป่ะ
ไม่รู้จักแม่มันอ่ะ
แม่มันพ่อมันเป็นหมอฟันไง
เหรอ
ถามถามว่าแม่มันอ่ะพ่อมันเป็นหมอฟันหรือว่าเป็นญาติพี่อ่อน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ที่ที่ที่ไปเป็นยาม
เหรอ นี่ฉันติดต่อให้ตาม เนี่ย เอาไหม เพื่อนในจอด แต่งงานยังเนี่ยมิมน
ไม่ได้แต่ง
ทำไมไม่แต่งล่ะ
ไม่แต่งเราเราเราไม่ได้
เนี่ยวิมลคนนี้ขอเบอร์โทร
แย่ว่ะมันเอา
คนนี้ขอเบอร์โทร
ว่าเหรอ มันมันเอาของเราไปฝากแล้วเรื่องอะไรจะอยู่มันอ่ะ
เหรอ
อยู่มันก็เสร็จมันเด็กใช่ป่ะ
จะไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
ก็เลยมาถาม ถ้าโกงทั้งคอนโดด้วยก็หมดตัวเลย อ่ะถ้าเป็นทองคำทองคำแท่งจะเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออว่าไอ้มงมันแก่ปะ
แก
ใช่ปะแก่ฮะมีลูกใหม่ปะ
มีสองคนแล้ว
ใครเหรอ
ไม่รู้เมียมันอยู่ไหน
ที่ที่นั่นน่ะที่มัน พูดพูดไม่ถูกอ่ะ
นู่นเรียกเธอนู่น
อืดๆอ่ะที่มัน
นะอีนั่นรู้
ที่เหมือนคนใต้อ่ะ
นะอีนั่นรู้
ที่เป็นคนใต้ฮะ
อีนั่นน่ะรู้ไปดูมาถาม
ที่เป็นคนใต้ใช่ป่ะ
เราไปถามดิว่าไอ้เมียไอ้มงอยู่ไหน
ฮะ
ถามดิเมียไอ้มงอยู่ไหน